YKJ Medical Clinic by Theerathornclinic สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราคนเข้ามาสักครู่นะคะ ระหว่างนี้นะคะเช็คภาพเช็คเสียงให้แอดมินด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูเคสหลังทำทันทีนะคะ เคสนี้เป็นการแก้จมูกนะคะ ด้วยเทคนิคโอเพ่นหลังหูเนาะนะคะ ใครมีแผนนะคะ อยากแก้จมูกนะ รอติดตามเคสนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปก่อนทำกันนะคะ อันนี้คนไข้เคยทำมาแล้ว1ครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้เป็นการทำครั้งที่2นะคะ มาดูรูปปัญหาเดิมของคนไข้ดีกว่านะคะ จะเห็นว่าจมูกเนี่ยยังสั้นอยู่เนาะ คนไข้ request ว่าอยากได้ให้ที่มันยาวกว่านี้นะคะ แล้วก็ดูมีมิติมากกว่านี้นะคะ อันนี้คุณหมอก็จะทำการปรับ slope ใหม่นะคะ แล้วก็ปรับปลายใหม่ให้พุ่งขึ้นให้ยาวขึ้นนะคะ ให้รับกับรูปหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ และนี่คือผลงานของคุณหมอกันนะคะ หลังทำทันทีด้วยเทคนิคโอเพ่นหลังหูนะคะ โอ้โห ยืดได้สวยมากๆเลยค่ะเคสนี้ นี่นะคะ ให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ใครอยากได้ทรงนี้นะคะ แคปได้เลยนะคะ นี่ สวยมาก จึ้งมากนะทุกคน แล้วความ
สวยจริงๆค่ะ
ใช่ แล้วความบวมความช้ำเนี่ย หลังทำทันทีนะคะ ทุกคน คือน้อยมากๆนะคะ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นความม่วง ไม่เห็นความเขียวอะไรเลยนะคะ แล้วก็ทรงนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลยคือ สวยคมนะคะ ตาม reference ที่คนไข้อยากได้เลยนะคะ ให้คุณหมอกันอธิบายนิดนึงค่ะ คุณหมอคะ
ครับ
เห็น before after แล้วคุณหมอคะ ใจละลายเลยสวยมากๆนะคะ โด่งพุ่งชัดเจนเลยค่ะ
ครับ
คุณหมอเคสนี้
ครับ คนนี้ก็อยากได้จมูกเล็กลงเนาะ
ค่ะ
ก็เสริมซิลิโคนมาแต่ว่าตัวหัวซิลิโคนมันดูใหญ่เนาะ แล้วก็ มีปัญหาว่าอยากให้ปลาย มันได้ slope ที่มันดูเด็กขึ้นด้วยนะคะก็เลยเลือกเป็นทรงของ คนไข้เราเนาะน้องเบนซ์นะคะก็จะเป็นทรงที่ปลายจมูกจะเชิดขึ้นเล็กน้อยเนาะแล้วก็มีตรงบริเวณ nasolabial ก็ที่มันเป็นมุม105องศานะครับมุมเดิมคนไข้ก็จะเห็นว่ามันเป็นมุมแหลมเนาะ มุมแบบประมาณ85นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมุมไปนะครับแล้วก็ ไล่ curve ตรงบนช่วงนี้เนาะให้ดูหวานขึ้นด้วยนะครับ หน้าก็จะดูเด็กขึ้นนะแล้วก็นี่ก็มีการตัดแต่งกระดูกอ่อนปีกนกนะครับให้มันเล็กลงนะครับ แล้วก็เย็บ ตัวกระดูกอ่อนปีกนกให้รูเข้าเนาะก็จะมีผลทำให้รูจมูกเนี่ยดูเล็กลงด้วยนะครับ
ค่ะ ปรับแต่งยันรูจมูกเลยนะคะ
แล้วก็ปรับฐานกระดูก ครับ
ให้ดูกันนะคะ รอบๆนะคะ สวยมาก เดี๋ยวขอหน้าตรงรูปคนไข้นิดนึงได้ไหมคะ อย่างที่คุณหมอบอกใช่ไหมคะว่าเคสนี้ใส่ตัวซิลิโคนเก่าค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับหัวโตเนาะ
มีโตมากๆเลยถ้าดูแบบนี่ค่ะใหญ่แบบนี้เลยนะคะ
อืม อืมใช่
ก็อยากได้ slim ขึ้นนะคะ
ค่ะ
สาวๆคนไหนหนุ่มๆคนไหนที่มีปัญหานะเคยเสริมซิลิโคนมาแล้วรู้สึกว่าซิลิโคนมันไม่พอดิบพอดีกับตัวหรือว่าอยากทำให้จมูกตัวเองดูเล็กลงนะคะก็
ครับ ครับ
open ก็สามารถแก้ไขได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ ครับ
และอย่างถ้าแบบเคสที่มีปัญหาแบบว่าจมูกหมูอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
การทำแบบ open สามารถแก้ไขได้ไหมคะ
ก็ก็ต้องตัดไขมันนะเคสนี้ก็มีต้องตัดไขมันด้วยเนาะแล้วก็เย็บกระดูกอ่อนปีกนกเข้านะครับทั้งตัดตัวกระดูกอ่อนด้วยเนาะแล้วก็ตั้งตัวเซปตัมให้มันพุ่งมากขึ้นเนาะเขาเปลี่ยนองศานะครับของจมูกไปเนาะแล้วก็ยึดผนังกั้นแกนกลางนะครับ
ค่ะ นี่นะคะเห็น
ก็ใช้กระดูกอ่อนหูตกแต่งหูนะคะ
ค่ะ slim ขึ้นเลยนะคะทรงสวยขึ้นชัดเจนนะคะ
ครับ อืม
ใครอยากได้ทรงนี้แคปได้เลยนะคะก็แวะมาให้ดูกันเนาะคุณหมอเนาะ
ครับ
สำหรับเคสหลังทำทันทีนะคะเคสนี้เป็นการแก้จมูกนะคะด้วยเทคนิค
ครับ
open หลังหูนะคะ
อืมใช่
ใครอยากได้แบบนี้ก็สามารถทัก inbox ได้นะคะสามารถเข้ามาปรึกษากับคุณหมอได้เลยเนาะจะได้
ครับผม ครับ
รู้ว่ามีปัญหาอะไรยังไงแกนกลางคดไหมนะคะ
ครับ ครับ
ทำเทคนิคไหนดี
ค่ะ
นะคะ ก็ยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณหมอกันมากๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวลากันไปด้วยภาพจมูกสวยๆแบบนี้นะคะ
ครับผม
นี่สวยแบบนี้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ